ก่อนนะครับ เขาจะใช้หลักฟิสิกส์ในการตัดสินชิ้นงานนั้นๆนะครับ เราจะดูวิเคราะห์จากพื้นผิวของวัสดุเท่านั้นนะครับ เราไม่มีการชี้ตำหนิใดๆนะครับ ไม่เหมือนวงการพระเครื่องนะครับ วงการพระเครื่องเป็นวงการอุปโลกน์นะครับ สำหรับเมืองไทยตอนนี้เขาไม่มีมาตรฐานพอนะครับ เขาเลยเข้าไปอยู่ในระดับนานาชาติไม่ได้นะครับ เป็นที่น่าเสียดายนะครับ เพราะว่าวัดพระเครื่องเนี่ย เป็นเหมือนอารยธรรมของมวลมนุษย์นะครับ พระเครื่องเนี่ย ใช้เป็นอารยธรรมของมวลมนุษย์ได้เลย